อำนาจอาจทำให้คนยอม แต่กรรมจะทำให้คนรับผิดชอบ ไม่วันใดก็วันหนึ่ง บ้านหนองแสงยามเช้าเงียบสงบ เสียงไก่ขันรับกับหมอกบางๆ ที่ลอยต่ำเหนือทุ่งนา กำนันชาญยืนมองหมู่บ้านจากชานบ้านด้วยท่าทีภูมิใจ เสื้อเชิ้ตขาวสะอาด รีดเรียบ กางเกงสแล็กเข้าตรง ทุกย่างก้าวของเขามีคนทัก มีคนยกมือไหว้ เขาคือคนที่ใครๆ ก็เกรงใจ วันนี้มีประชุมเรื่องถนนใช่ไหมคะ เสียงนุ่มของสายหยุด เมียหลวง ดังมาจากในครัว ใช่ เดี๋ยวไปศาลาก่อนเที่ยง กำนันตอบโดยไม่หันมา สายหยุดวางสำรับกับข้าวลงบนโต๊ะอย่างเป็นระเบียบ เธอเป็นผู้หญิงสุขุม ใจเย็น อยู่กับกำนันมาตั้งแต่วันที่ยังไม่มีตำแหน่ง ไม่มีรถ ไม่มีใครรู้จัก ชีวิตที่ผ่านมาสอนให้เธออดทน และรู้จักเงียบ กินข้าวก่อนนะ เดี๋ยวจะสาย อืม กำนันตอบสั้นๆ สายตาเผลอมองโทรศัพท์ที่วางคว่ำอยู่ข้างจาน หน้าจอสว่างขึ้น เป็นข้อความจากใครบางคน วันนี้จะไปดูที่ดินให้หนูด้วยไหมคะ กำนันยิ้มบางๆ ก่อนจะรีบกดปิด สายหยุดเห็นเพียงเสี้ยววินาที แต่ก็พอจะเดาได้ เธอไม่ถาม ไม่ทัก เพียงตักข้าวเข้าปากช้าๆ ความเงียบกลืนกินบรรยากาศบนโต๊ะอาหาร ผู้หญิงคนนั้นชื่อพิกุล สาวสวยวัย 20 ปลายๆ ทำงานร้านกาแฟในอำเภอ พูดเก่ง ฉลาด รู้จังหวะชีวิต เธอเข้ามาในชีวิตกำนันอย่างไม่หลบซ่อน ตั้งแต่วันแรกที่เขาแวะไปนั่งดื่มกาแฟ แล้วเธอยิ้มให้ กำนันมาคนเดียวหรือคะ พิกุลถามวันนั้น มาคนเดียว เขาตอบ ผู้ชายมีอำนาจมาคนเดียวดูเหงาจังนะคะคำพูดนั้นติดอยู่ในหัวกำนันนานกว่าที่เขาคิด หลังจากนั้นเขาแวะไปบ่อยขึ้น จากกาแฟแก้วเดียว เป็นมื้อเที่ยง จากมื้อเที่ยงเป็นการขับรถไปส่ง เธอไม่เคยถามถึงเมียหลวงตรงๆ แต่พูดเสมอเหมือนไม่ตั้งใจ ผู้หญิงบางคนโชคดีนะคะ ได้อยู่สบายๆ ไม่ต้องทำอะไร เธอคิดว่าอยู่สบายมันดีหรือ กำนันถาม ถ้ามีคนดูแลก็ดีสิคะ หนูอยากมีชีวิตแบบนั้นบ้าง กำนันเริ่มรู้สึกว่าเขาสามารถให้ชีวิตแบบนั้นได้ และอำนาจในมือทำให้เขาเชื่อว่าทำได้ทุกอย่าง ไม่นานนัก รถของกำนันเริ่มจอดหน้าบ้านพิกุลบ่อยขึ้น เสียงชาวบ้านเริ่มซุบซิบ เห็นกำนันไปแถวนั้นบ่อยนะ คงแค่ธุระ ธุระอะไรเย็นค่ำทุกวัน พิกุลไม่ปิดบัง เธอแต่งตัวสวย เดินเชิดหน้าในตลาด ไม่หลบสายตาใคร ฉันไม่ได้แย่งนะ เขาเลือกฉันเอง เธอพูดกับเพื่อนอย่างมั่นใจ กำนันรู้ข่าวนินทา แต่กลับใช้ตำแหน่งกลบมัน ใครพูดอะไรก็ระวังปากด้วยนะ เขาพูดในที่ประชุมหมู่บ้าน เรื่องส่วนตัวของผมไม่เกี่ยวกับงาน ไม่มีใครกล้าพูด ความเงียบจึงเป็นคำตอบ สายหยุดได้ยินทุกอย่าง เธอเห็นรถ เห็นสายตา เห็นความเปลี่ยนแปลงของสามี แต่ยังคงทำหน้าที่เดิม หุงข้าว เตรียมเสื้อผ้า รับแขกแทนกำนันในงานบุญ เธอเลือกเงียบ เพราะรู้ว่าเสียงของเธอเบากว่าอำนาจของเขา คืนหนึ่ง กำนันกลับบ้านดึก สายหยุดนั่งรออยู่ที่แคร่ คุณกินข้าวหรือยัง กินมาแล้ว กับใคร เธอถามเบาๆ กำนันชะงัก ถามทำไม แค่ถาม อย่าคิดมากได้ไหม ผมเหนื่อย สายหยุดพยักหน้า ฉันไม่ได้คิด แค่รู้ คำพูดนั้นทำให้กำนันนิ่งไปชั่วคราว ก่อนจะเดินเข้าห้องโดยไม่พูดอะไร พิกุลเริ่มเข้ามาในพื้นที่ของกำนันมากขึ้น เขาซื้อบ้านเล็กๆ ให้เธอริมคลอง ไม่กลัวคนพูดหรือคะ ใครจะกล้าพูด เขาตอบมั่นใจ พิกุลยิ้ม เธอรู้สึกว่าตัวเองชนะ ไม่ใช่แค่ผู้หญิงอีกคน แต่ชนะทั้งระบบที่ปกป้องเธอ ชาวบ้านเริ่มจับตามอง บ้านสองหลัง รถสองคัน ชีวิตสองแบบ เมียหลวงเงียบเกินไป หรือกำนันใหญ่เกินไป สายหยุดนั่งอยู่ฝ้าบ้าน มองฟ้าที่เริ่มครึ้ม บางเงาไม่ได้เกิดจากความมืด แต่มาจากแสงที่สว่างเกินไป เงาของอำนาจค่อยๆ คลี่คลุมหมู่บ้าน และไม่มีใครรู้ว่า เงานั้นกำลังจะกลืนใครเข้าไปก่อน บ้านหลังใหม่ริมคลองสร้างเสร็จในเวลาไม่นาน หลังคากระเบื้องแดง ผนังสีครีม ประตูรั้วเหล็กดัดดูเด่นเกินบ้านชาวบ้านรอบข้าง พิกุลยืนมองบ้านของตัวเองด้วยรอยยิ้มภูมิใจ เธอลูบลูกบิดประตูราวกับยืนยันว่า ทุกอย่างนี้เป็นของเธอจริงๆ สวยไหมคะกำนัน สวย เขาตอบสั้นๆ แต่แววตาพึงพอใจ หนูไม่เคยคิดเลยนะ ว่าจะมีบ้านเป็นของตัวเองเร็วขนาดนี้ เธอสมควรได้ คำพูดนั้นทำให้พิกุลยิ้มกว้าง หัวใจพองโต เธอไม่ได้เป็นเพียงผู้หญิงที่ถูกแอบซ่อนไว้อีกต่อไป บ้านหลังนี้คือหลักฐาน คือสถานะที่ใครก็ปฏิเสธไม่ได้ ในเย็นวันเดียวกัน สายหยุดยืนจัดโต๊ะเตรียมงานเลี้ยงเล็กๆ ที่ศาลาวัด งานประชุมชาวบ้านประจำเดือนที่เธอเคยช่วยกำนันดูแลมาตลอดหลายปี พี่สายหยุด วันนี้กำนันให้พี่กุลมาช่วยแทนนะ ผู้ใหญ่บ้านกระซิบ สายหยุดชะงัก แทนฉันหรือ ใช่ เขาบอกว่าเธอไม่ค่อยสบาย สายหยุดยิ้มบาง ฉันสบายดี แต่ไม่มีใครฟัง เธอถอยออกมายืนเงียบๆ มองผู้หญิงอีกคนเดินเข้ามาแทนที่ เสื้อผ้าสวย ผมจัดอย่างดี เสียงหัวเราะดังจนคนรอบข้างหันมามอง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หนูมาช่วยกำนันดูแลงานนะคะ ชาวบ้านบางคนยิ้ม บางคนหลบตา บางคนกระซิบ เมียน้อยกำนันนี่นา ได้หน้าแล้วสินะ พี่กุลได้ยินแต่ไม่สนใจ เธอเชิดหน้าอย่างคนมีที่พึ่ง คืนนั้นกำนันกลับมาบ้านเมียหลวงช้ากว่าปกติ งานที่วัดเรียบร้อยไหม เรียบร้อยค่ะ พี่กุลจัดได้ดี เขาตอบเองโดยไม่รู้ตัว สายหยุดเงียบไปครู่หนึ่ง ต่อไปคงไม่ต้องเป็นฉันแล้วสินะ อย่าพูดแบบนั้นเลย แต่คุณก็เลือกแล้ว กำนันถอนหายใจ ผมแค่แบ่งเวลา แบ่งบ้าน แบ่งเงิน แบ่งหัวใจด้วยหรือเปล่า เขาไม่ตอบ ความเงียบทำหน้าที่แทนคำยอมรับ พี่กุลเริ่มใช้ชีวิตอย่างเปิดเผย เธอไปตลาด ขับรถที่กำนันซื้อให้ ใส่ทองเส้นใหม่ ไม่มีความจำเป็นต้องหลบใครอีกต่อไป เขาดูแลฉันดีค่ะ เธอพูดกับแม่ค้า กำนันใจถึงนะ ก็หนูไม่ใช่ใครๆนี่คะ คำพูดนั้นแพร่ไปทั่วหมู่บ้านเร็วพอๆกับเสียงนินทา เมียหลวงเงียบจัง หรือโดนกดไว้แล้ว มีอำนาจก็ทำได้ทุกอย่างจริงๆ สายหยุดได้ยินทุกคำ แต่ยังคงทำงานบ้านเหมือนเดิม เธอไม่ร้อง ไม่โวยวาย แต่ความอัดอั้นค่อยๆสะสมอยู่ข้างใน คืนหนึ่ง เธอถามสามีตรงๆ คุณรักฉันอยู่ไหม กำนันชะงัก ทำไมถามแบบนี้ เพราะฉันเริ่มไม่แน่ใจ กำนันหลบตา เรื่องบางเรื่องไม่ต้องพูดออกมาก็ดีกว่า แต่ความเงียบมันเจ็บกว่า เขาลุกขึ้น ผมเหนื่อย อย่าคาดคั้นเลย คำตอบนั้นเหมือนผลักเธอออกไปช้าๆ บ้านสองหลังตั้งอยู่ไม่ไกลกัน แต่หัวใจสามดวงกลับห่างกันมากขึ้นทุกวัน พิกุลยืนอยู่ในบ้านใหม่ด้วยความภูมิใจ สายหยุดยืนอยู่บ้านเดิมด้วยความอดทน และกำนันยืนอยู่ตรงกลาง ใช้อำนาจพยุงความสัมพันธ์ที่เปราะบางนั้นไว้ แต่เสียงนินทาไม่เคยเงียบ และไม่มีอำนาจใดปิดปากหัวใจคนได้ตลอดกาล ฤดูฝนปีนั้นมาไม่ตรงฤดู ถนนคอนกรีตที่เพิ่งสร้างเสร็จในหมู่บ้านหนองแสงเริ่มแตกร้าว น้ำขังเป็นหลุมเป็นบ่อ ทั้งที่เพิ่งเปิดใช้ไม่ถึง3 เดือน ชาวบ้านที่เคยเกรงใจ เริ่มหยุดยืนดูด้วยสายตาไม่เหมือนเดิม ถนนอะไร ทำไมมันพังง่ายแบบนี้ งบตั้งเท่าไหร่ ใช้จริงแค่นี้หรือ หรือเงินมันไปอยู่ที่อื่น เสียงเหล่านั้นดังขึ้นเรื่อยๆ จนเล็ดลอดไปถึงหูกำนันชาญ เขานั่งนิ่งอยู่ในห้องทำงานที่บ้านเมียหลวง มือเคาะโต๊ะเป็นจังหวะ ดวงตาไม่สงบนิ่งเหมือนเคย พรุ่งนี้มีคนจากอำเภอมาดูพื้นที่ เขาพูดเสียงแข็ง สายหยุดเงยหน้าจากบัญชีร้านเล็กๆ ที่เธอเริ่มทำ ก็ดีแล้ว จะได้ชัดเจน กำนันหันมามอง คุณไม่เป็นห่วงผมบ้างหรือ ฉันเป็นห่วงตัวเองมากกว่า สายหยุดตอบเรียบ คำตอบนั้นทำให้เขานิ่งไป เขาเพิ่งสังเกตว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ เมียหลวงที่เคยถามไถ่กลับพูดน้อยลงแต่ยืนตรงขึ้น อีกฟากหนึ่งของหมู่บ้าน พิกุลนั่งอยู่ในบ้านหลังใหม่ แต่ใจไม่สบายเหมือนก่อน โทรศัพท์ในมือดังขึ้นบ่อยครั้ง ช่วงนี้อย่าใช้เงินเยอะ ฉันมีเรื่องต้องจัดการ อย่าออกหน้าออกตา พิกุลขมวดคิ้ว แล้วฉันล่ะคะ จะให้ทำยังไง ก็อยู่เงียบๆไปก่อน คำว่าอยู่เงียบๆทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกลดค่า ก่อนหน้านี้คุณบอกให้ฉันช่วยงาน ตอนนี้มันไม่เหมือนเดิม กำนันตอบเสียงหงุดหงิด พิกุลเม้มปาก หรือฉันกำลังกลายเป็นปัญหา อย่าพูดมากได้ไหม ผมเครียดอยู่ สายสนทนาปัดไป ทิ้งความเงียบไว้ในบ้านที่เคยอบอุ่นด้วยของแพง ในศาลากลางหมู่บ้าน ชาวบ้านรวมตัวกันมากกว่าปกติ กำนันควรออกมาชี้แจงนะ ใช่ เราไม่ได้โง่ ถ้าโปร่งใสทำไมต้องกลัว กำนันยืนฟังด้วยใบหน้าตึง ทุกอย่างทำตามระเบียบ แล้วถนนที่พังล่ะ ใครบางคนถาม เรื่องนั้นกำลังตรวจสอบ น้ำเสียงไม่หนักแน่นเหมือนเดิมทำให้เสียงซุบซิบดังขึ้นกว่าเก่า กลับถึงบ้าน กำนันปิดประตูเสียงดัง คุณได้ยินไหม ชาวบ้านมันเริ่มล้ำเส้นแล้ว สายหยุดวางของในมือ เขาไม่ได้ล้ำเส้น เขาแค่ถามในสิ่งที่ควรถาม กำนันหันขวับ คุณเข้าข้างใคร ฉันเข้าข้างความจริง คำพูดนั้นเหมือนตบหน้าเขา คุณเปลี่ยนไป ฉันแค่ไม่ยอมหลับตาเหมือนเมื่อก่อน กำนันเงียบไป ความรู้สึกว่าตัวเองกำลังเสียการควบคุม เริ่มกัดกินหัวใจ พิกุลเริ่มสัมผัสได้ถึงสายตาชาวบ้านที่เปลี่ยนไป จากเกรงใจเป็นเมินเฉย จากยิ้มเป็นหลบตา แม่ค้าที่เคยทักกลับทำเป็นไม่เห็น วันนี้ไม่ให้เชื่อแล้วนะ ทำไมล่ะ เมื่อก่อนก็ได้ ตอนนี้ฉันไม่อยากมีปัญหา คำว่าไม่อยากมีปัญหาทำให้พิกุลรู้สึกเหมือนตัวเองคือปัญหานั้น เธอโทรหากำนันอีกครั้ง ฉันอึดอัด ทุกคนมองฉันไม่เหมือนเดิม ผมบอกแล้วให้อยู่เงียบๆ คุณไม่เคยบอกให้ฉันอยู่แบบนี้ ผมไม่ว่างมาดูแลอารมณ์คุณ คำหวานที่เคยมีกลายเป็นคำตัดรำคาญ พิกุลเริ่มกลัว กลัวว่าจะถูกทิ้ง กลัวว่าบ้านหลังนี้จะไม่มั่นคงอย่างที่คิด ในขณะเดียวกัน สายหยุดเริ่มแยกชีวิตของตัวเองออกจากสามี เธอเปิดบัญชีใหม่ เก็บเงินจากร้านเล็กๆของเธอ ทำทุกอย่างอย่างเงียบๆ แต่มั่นคง เพื่อนบ้านถาม ไม่กลัวกำนันไม่พอใจหรือ สายหยุดยิ้มบาง ฉันกลัวไม่เหลืออะไรเลยมากกว่า คืนนั้นทั้งสามอยู่ใต้หลังคาคนละหลัง แต่ความอึดอัดปกคลุมทั้งหมู่บ้าน กำนันนอนไม่หลับ ความกลัวเสียอำนาจทำให้เขาหงุดหงิด พิกุลนั่งกอดเข่าในบ้านใหม่ที่เริ่มเย็นชา ส่วนสายหยุดนั่งจดบัญชีใต้แสงไฟอ่อนๆ อย่างคนที่กำลังเตรียมตัวเดินด้วยขาของตัวเอง อำนาจที่เคยมั่นคง เริ่มสั่นจากรอยร้าวเล็กๆ และไม่มีใครรู้ว่า เมื่อมันล้มลงจะพาใครล้มตามไปบ้าง
เช้าวันที่ข่าวแพร่ไปทั่วหมู่บ้านหนองแสง ฟ้ายังไม่ทันสว่างดี รถจากอำเภอก็เลี้ยวเข้ามาจอดหน้าบ้านกำนัน เสียงเครื่องยนต์ดังผิดแปลกจากทุกวันทำให้ชาวบ้านที่อยู่ละแวกนั้นเปิดประตูออกมายืนดูเงียบๆ มีคำสั่งให้กำนันชาญพักตำแหน่งชั่วคราว ระหว่างตรวจสอบโครงการ เจ้าหน้าที่พูดด้วยน้ำเสียงเป็นทางการ กำนันชาญยืนนิ่ง มือกำแน่น สีหน้าที่เคยมั่นใจกลับซีดลงในพริบตา ผมพร้อมให้ความร่วมมือ เขาตอบสั้นๆ แต่แววตาสั่นไหว สายหยุดยืนอยู่ข้างหลัง ไม่ถามไม่แสดงอาการ เธอเพียงยกมือไหว้เจ้าหน้าที่ตามมารยาท ก่อนเดินกลับเข้าบ้านอย่างสงบ เมื่อรถเคลื่อนออกไป เสียงซุบซิบก็ดังขึ้นแทบจะทันที ในที่สุดก็โดนจนได้ อำนาจมันไม่อยู่กับคนตลอดไปหรอก เมียน้อยจะเอายังไงต่อ คำพูดเหล่านั้นลอยไปถึงหูพิกุลในบ้านหลังใหม่ เธอนั่งนิ่งอยู่หน้าทีวี ข่าวภาพกำนันถูกพักตำแหน่งฉายซ้ำแล้วซ้ำเล่า หัวใจเธอเหมือนถูกบีบ ไม่จริงใช่ไหม เธอพึมพำ เขาต้องช่วยฉันได้สิ พิกุลแต่งตัวออกจากบ้านเหมือนทุกวัน หวังให้ทุกอย่างยังเหมือนเดิม แต่เมื่อเดินเข้าตลาด ไม่มีใครทัก ไม่มีใครยิ้ม แม่ค้าที่เคยเอาใจกลับทำเป็นไม่เห็น ป้า ขอผักหน่อยค่ะ ของหมดแล้ว ป้าตอบสั้นๆ ทั้งที่แผงยังเต็ม เธอเดินไปอีกร้าน วันนี้ไม่ขายเชื้อแล้วนะ ทำไมคะ เมื่อก่อนก็ขาย ฉันไม่อยากมีปัญหา คำว่าปัญหาทำให้พิกุลใจสั่น เธอเพิ่งเข้าใจว่าเมื่ออำนาจหายไป ตัวเธอก็ไม่มีอะไรเหลือให้ใครเกรงใจ
เธอโทรหากำนัน คุณอยู่ไหน มีเรื่องต้องจัดการ ฉันออกไปไหนไม่ได้ ทุกคนมองฉันแปลกๆ ผมช่วยอะไรไม่ได้แล้ว น้ำเสียงนั้นไม่ใช่เสียงของคนมีอำนาจอีกต่อไป แต่เป็นเสียงของคนที่กำลังเอาตัวรอด แล้วฉันล่ะ พิกุลถามเสียงสั่น คุณก็ต้องดูแลตัวเอง สายตาพิกุลพร่า น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว คุณเคยบอกว่าจะปกป้องฉัน ตอนนั้นผมคิดว่าผมทำได้ สายสนทนาจบลง เธอทรุดนั่งกับพื้นบ้านที่เคยภูมิใจ บ้านที่วันนี้กลับเงียบและเย็นชาที่สุด ในขณะเดียวกัน สายหยุดออกไปขายของหน้าบ้านตามปกติ ชาวบ้านหลายคนแวะมาอุดหนุน พี่สายหยุดสู้ๆนะ อย่างน้อยพี่ก็ไม่เคยเอาเปรียบใคร เธอยิ้มรับ ขอบคุณค่ะ ฉันแค่ทำหน้าที่ของฉัน มีคนถามเบาๆ ไม่คิดจะทิ้งเขาไปเลยหรือ สายหยุดนิ่งไปครู่หนึ่ง ฉันทิ้งความผิดของเขาไม่ได้ แต่ฉันไม่ยอมทิ้งศักดิ์ศรีของตัวเอง คำพูดนั้นหนักแน่นแต่ไม่แข็งกร้าว เธอเลือกยืนในที่ของตัวเองโดยไม่เหยียบใคร เย็นวันหนึ่ง พิกุลตัดสินใจมาหาสายหยุด เธอยืนลังเลหน้าบ้านอยู่นาน ก่อนรู้ตัวว่าไม่มีใครกันเธออีกแล้ว ฉันขอคุยด้วยได้ไหม สายหยุดพยักหน้า ได้ ทั้งสองนั่งห่างกันเล็กน้อย ฉันไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ พิกุลพูดเสียงแผ่ว ฉันเคยคิดว่าถ้าเขาเลือกฉัน ทุกอย่างจะดี แล้วตอนนี้ล่ะ สายหยุดถาม ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่า ฉันเลือกทางที่เหยียบหัวใจคนอื่น น้ำตาไหลอาบแก้ม ฉันผิดเอง สายหยุดมองผู้หญิงตรงหน้า การรู้ว่าผิดคือจุดเริ่มต้นของการรับกรรม ฉันยังแก้ทันไหม บางอย่างแก้ไม่ได้ แต่อยู่กับมันให้เป็นได้ พิกุลก้มหน้า ฉันไม่เหลือใครเลย ฉันก็เคยรู้สึกแบบนั้น สายหยุดตอบ ต่างกันแค่ว่าฉันไม่เอาความผิดของคนอื่นมาทำลายตัวเอง คำพูดนั้นเหมือนคมมีดที่ไม่บาดแต่ลึก คืนเดียวกัน กำนันชาญนั่งคนเดียวในบ้านเงียบๆ อำนาจที่เคยมีไม่อาจปกป้องใครได้อีกต่อไป เขาเพิ่งเข้าใจว่าบาปบางอย่างไม่มีใครช่วยแบก พิกุลกลับไปบ้านที่เงียบกว่าเดิม ไม่มีเสียงรถ ไม่มีเสียงเรียกชื่อ เธอนั่งมองเงาตัวเองในกระจก ผู้หญิงที่เคยเชิดหน้า วันนี้เหลือเพียงความว่างเปล่า ถ้าย้อนเวลาได้ เธอคิด แต่เวลานั้นไม่มีวันย้อนกลับ บาปไม่ได้ลงโทษด้วยเสียงดัง แต่มันค่อยๆ พรากทุกอย่างไป จนไม่เหลือใครให้โทษนอกจากตัวเอง ลมเย็นปลายฤดูพัดผ่านหมู่บ้านหนองแสงอย่างแผ่วเบา ถนนที่เคยเป็นข่าวครึกโครมกลับเงียบสงบ ผู้คนกลับไปใช้ชีวิตตามปกติ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่สำหรับคนสามคน สายหยุด กำนันชาญ และพิกุล ความปกตินั้นไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว สายหยุดเปิดร้านเล็กๆ หน้าบ้านตั้งแต่เช้า เธอจัดผัก วางของอย่างเป็นระเบียบ ใบหน้าเรียบสงบขึ้นกว่าที่เคยเป็น ความเงียบในบ้านไม่ได้ทำให้เธออึดอัดอีกต่อไป กลับเป็นความนิ่งที่ทำให้เธอได้ยินเสียงตัวเองชัดขึ้น กำนันชางเดินออกมาจากห้อง เขาไม่สวมเสื้อเชิ้ตขาวตัวเดิม ไม่มีกุญแจรถคันหรูห้อยเอว ไม่มีใครยกมือไหว้ให้เหมือนเคย วันนี้ฉันจะไปช่วยขนของที่วัด เขาพูดเสียงเบา ก็ดี สายหยุดตอบโดยไม่เงยหน้า เขาลังเลอยู่ครู่หนึ่ง คุณยังโกรธผมอยู่ไหม สายหยุดหยุดมือเล็กน้อยก่อนตอบ โกรธมันเหนื่อย ฉันเลือกไม่ย้อนกลับดีกว่า คำตอบนั้นชัดเจน ไม่ต้องอธิบายยืดยาว ผมอยากเริ่มใหม่ เริ่มใหม่ได้ แต่ไม่ใช่กับหัวใจฉัน หมายความว่ายังไง ฉันอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้ว และจะไม่เอาศักดิ์ศรีไปแลกกับความสงสาร กำนันชาญก้มหน้า เขาเข้าใจในวันที่สายเกินไปว่า การได้อยู่บ้านเดียวกันไม่ได้แปลว่าได้หัวใจคืนมา ที่บ้านริมคลอง พิกุลเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าใบเก่า บ้านหลังนี้ที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของชัยชนะ กลับเหลือเพียงความทรงจำที่เธอไม่กล้ามองตรงๆ รถโดยสารจะออกตอนบ่าย เธอเลือกจากไปเงียบๆ เพื่อนบ้านคนหนึ่งเดินผ่านมา จะไปไหนหรือพิกุล ไปทำงานในเมืองค่ะ ไม่กลับมาแล้วหรือ พิกุลยิ้มบางๆ คงไม่ อย่างน้อยก็ไม่ใช่ตอนนี้ เธอเดินไปหาสายหยุดเป็นครั้งสุดท้าย ยืนลังเลหน้าร้าน ฉันขอคุยด้วยได้ไหมคะ สายหยุดพยักหน้า ได้ ทั้งสองนั่งกันคนละฝั่งแคร่ เงียบไปครู่หนึ่งก่อนพิกุลจะเอ่ย ฉันขอโทษในสิ่งที่ทำ ฉันรับคำขอโทษนั้นไว้ คุณให้อภัยฉันไหม ฉันให้อภัยเพื่อให้ตัวเองเดินต่อได้ แต่ฉันไม่ลืม น้ำตาพิกุลคลอ ฉันคิดว่าความรักจะพาฉันไปไกล มันพาไปไกลได้ถ้าไม่เหยียบใครระหว่างทาง พิกุลก้มหน้า ฉันจะจำไว้ กำนันชาญเดินเข้ามาพอดี เขาหยุดยืนอย่างเก้อเขิน ผมขอโทษ สายหยุดมองเขานิ่ง คำขอโทษของคุณสำคัญก็ต่อเมื่อคุณรับผิดชอบผลของมันได้ เขาพยักหน้า ผมจะทำ ไม่มีคำสัญญาใหญ่โตอีกต่อไป มีเพียงความจริงที่ต้องอยู่กับมัน บ่ายนั้น รถโดยสารเคลื่อนออกจากหมู่บ้าน พิกุลนั่งมองทุ่งนาที่ค่อยๆถอยห่าง ชีวิตใหม่รออยู่ข้างหน้า ไม่หรูหรา ไม่แน่นอน แต่ซื่อสัตย์กับความจริงมากกว่าที่เคยเป็น เธอรู้ว่าแผลจะยังอยู่ แต่แผลนั้นจะเตือนให้เธอไม่ทำร้ายใครอีก ชุมชนกลับสู่ความสงบ งานบุญ งานวัดดำเนินไปตามปกติ ผู้คนพูดถึงเรื่องเก่าเบาลง เหลือเพียงบทเรียนที่ไม่มีใครลืมง่ายๆ เย็นวันหนึ่ง สายหยุดปิดร้าน เก็บของเข้าบ้าน เธอหายใจลึก รู้สึกเบาอย่างที่ไม่เคยเป็น กำนันชาญช่วยเก็บกวาดเงียบๆ ขอบคุณที่ยังให้ผมอยู่ตรงนี้ ฉันไม่ได้ให้เพราะคุณสมควร แล้วเพราะอะไร เพราะฉันเลือกชีวิตที่ไม่แบกความแค้น เขานิ่งไป ผมจะอยู่กับผลของการเลือกของผม นั่นแหละคือความรับผิดชอบ ค่ำลง ดาวขึ้นเต็มฟ้า หมู่บ้านหนองแสงหลับไหล ความทรงจำยังอยู่ แต่ไม่อาจทำร้ายใครได้อีก หากทุกคนยอมรับมันอย่างตรงไปตรงมา ไม่มีใครได้ในสิ่งที่หวังทั้งหมด ไม่มีใครเสียทุกอย่าง แต่ทุกคนได้ในสิ่งที่ตัวเองเลือก อำนาจอาจทำให้คนยอม แต่กรรมจะทำให้คนรับผิดชอบ ไม่วันใดก็วันหนึ่ง